แค่ขออื่นวิ่งคิดถึงเธอไม่ให้รู้ตัว สื่อไปห่างตาขวา I love you ได้แต่แอบรักผ่านค่า ละคร
ขอบคุณทุกคนมากๆที่ทำให้น้องฮูปได้ไปเฉิดฉายที่ญี่ปุ่นหลายครั้งมากๆเลยนะคะ ในปีนี้ที่ผ่านมาสนุกมากๆ แล้วก็ได้ประสบการณ์เยอะมากๆ แล้วก็มีความสุขมากๆ ตลอดเลยเวลาทั้งแบบปีนี้มันใกล้จะสิ้นปีแล้วเนาะแล้วก็แบบเป็นช่วงที่สนุกมากๆค่ะ ทุกคนเชื่อไหมว่าคนเยอะมาก มันคือสเกลเหมือนสเกลคอนเสิร์ตเลยอะแต่ว่าของเขามันคือแค่งานจับมืออะทุกคน คนเยอะมากตาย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 ไปหมด ดีใจมากๆที่คนญี่ปุ่นก็แบบว่าชอบเพราะว่าเจอคนญี่ปุ่นหลายคนมากที่แบบเข้ามาพูดว่าแบบว่าเอ้ยแบบชอบนะแบบว่ามาถ่ายด้วยเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบบอกว่าแบบอุ้ยชอบน้องฮูปรักน้องฮูปอะไรเงี้ยดีใจมากไม่น่าเชื่อว่าลุคแล้วก็ type ของหนูจะสามารถตัวคนญี่ปุ่นได้นะคะแล้วก็ตอนนี้มีโปรเจกต์จีนอยู่นะคะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งน้องฮูไปหน่อยนะคะ ซึ่งโปรเจกต์จีนครั้งนี้ก็ทุกคนก็น่าจะมีโอกาสได้แบบว่าไปเจอกันแล้วก็อะไรอย่างนี้ด้วยหนูว่ามันน่าจะคุ้มค่ามากๆค่ะนั่นเป็นแบบความฝันหนูมากเพราะว่าแบบใครๆก็พูดว่าอยากให้หนูไปเป็น cast เป็นนักแสดงจีนอะไรเงี้ย ซึ่งหนูอะอยากมากๆมาโดยตลอด แล้วก็แบบอยากศึกษาภาษาจีนต่อมากๆ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบว่าเราอยากลองไปแบบว่าตีตลาดจีนดูบ้างลงรูปกี่เพ้าเพิ่มหน่อย เอาจริงป้าคือไม่รู้เลยว่าที่เขาถ่ายอันเนี้ยมันคือมาเพื่องานนี้ นี่ขอสารภาพ แล้วตอนแรกอะพวกหนูก็แบบคุยกันกับแพนเค้กว่าเฮ้ยมันเร็วไปป้าแบบถ่ายตรุษจีน เร็วมากยังไม่ถึงช่วงตรุษจีนเลยตรุษจีนมันคือแบบกุมภามกราไปปลายกุมภาอะไรเงี้ยเร็วไปป้าหนูก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปอะไรเก็บไว้เลยทุกคนก็คือถ่ายแค่คู่กับแพนเค้กเพราะว่าถามพี่เขาว่าเขาอาจจะขอเซลฟี่เดี่ยวอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าเอาคู่ได้ไหมแล้วก็เลยถ่ายไว้สรุปจบค่ะ ใช้ทุกอย่างเกี่ยวกับจีนหมดเลยแล้วดิฉันก็ไม่ได้ถ่ายอะไรไว้เลย เพราะว่ามีซ้อมฮิปเชนต่อแล้วก็รีบถ่ายแล้วก็รีบลงเสียใจมาก ใช่ถ่ายเร็วเกินคือคิดว่าน่าจะเปลี่ยนแล้วแล้วเขาก็ไม่บอกเลยอะไรเลยอุบอิบหมด มารู้พร้อมทุกคนเลยเพราะวันนั้นประกาศตามนั้นไม่มีรูปเลยอยากเห็นพี่เต้นเพลงรุ่นหก เห็นแล้วท้ออ่ะอยากเต้นนะแต่เห็นแล้วท้อแต่ว่ามีสักงานที่จะได้เห็นเราเต้นแน่นอน แต่ไม่บอกหรอกว่างานไหนและเมื่อไหร่ชุดฮิปเชนชมพูตะโกนมาเป็นสีที่ถูกต้องมาเป็นสีที่หนูชอบมาก คือตอนแรกอะคิดว่าจะเป็นสีขาว อยากให้เป็นสีขาวหรือไม่ก็แดงพอไปดูจริงๆแล้วเออโชคดีแล้วที่เลือกสีชมพูมา อยากเห็นไปเล่นกับน้องเมลสักครั้งต้องมีสักวันน้องเมลนี่หนูนะว่าเป็นลูกหนูเลยนะคือหนูยกให้เลยคนที่ปกติหนูไม่นับใครเป็นลูกเลยนะแบบไม่ได้มองใครเป็นลูกอะแต่ว่าถ้ามีลูกอยากมีลูกแบบมิวหนูแบบนับมิวเป็นลูกเพราะว่ามันถึงกึ่นอะมันแบบจึ้งอะถึงกึ่นเรามันแบบมันโดนเส้นอะมันคือเด็กที่โดนเส้นเราที่สุดแล้วเราก็แบบว่า love อยากมีลูกเป็นแบบมิวแต่เดี๋ยวขอคิดใหม่อีกหนึ่งที โดนมิวแกล้งยังคือไม่อยากจะพูดอะไรต่อหน้ามิวเลยคือหนูเป็นตั้งแต่วันแรกที่อยู่กับรุ่น6แล้วว่าหนูไม่อยากพูดอะไรต่อหน้ามิวเลยเพราะว่ามิวคือล้อเก่งมากคือถ้าหลุดพูดอะไรที่แบบไม่ตั้งใจขึ้นมาหรือพูดอยู่แล้วแบบเสียงเหินอะมิวทั้งวันทั้งคืนเอางี้คืออยู่หน้ามิวไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรเลยต้องเงียบเท่านั้นรุ่น6คือแบบที่สุดของความซนอะแต่ทุกคนดูแบบว่า enjoy กับรุ่น6มากอย่าเพิ่งลืมกันนะอยู่ยังพูดกับแบบเพื่อนอยู่เลยว่าแบบว่ารุ่น6ดูไม่กลัวเราดีเนาะดูแบบว่ากล้าเล่นกล้าเล่นมากๆเพราะว่าหนูเจอมิลินข้างล่างเป็นวันที่หนูลง story ที่เมลทักหนูมาว่าพี่ฮึบหนูเจอมิลินข้างล่างแล้วมิลินก็คือเดินผ่านหนูแล้วก็พูดว่าสวัสดีค่ะพี่ฮึบเจอกันในลิฟต์ต่อก็คือแบบล้อก็เลยรู้เลยได้เลยว่ารุ่น6ก็คือสุดไม่มีการเกรงกลัวรุ่นพี่เด็ดขาดไม่เลยเนาะมันอาจจะเป็นเรื่องของ gen gap แล้ววันนี้ไปเจอน้องๆที่อายุแบบ14มาก็แบบโหมาถึงจุดที่เราแบบห่างกับน้องแบบ9ปี10ปีแล้วเหรอโอ้ ป้ารู้สึกแก่จริงเดี๋ยวนี้ป้าเริ่มรู้สึกเป็นป้าแหละทำไมรุ่น3ลงสมัครแค่2คนเองพูดอะไรได้บ้างก็เป็นความสมัครใจนะคะแล้วมันก็มีเหตุผลของมันอยู่ในนั้นด้วยหมายถึงว่ามันก็มีช่วงเวลาของมันด้วยช่วงกิจกรรมเวลาของมันด้วยว่าแบบอยู่ถึงไหนถึงไหนถึงไหนอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนพิจารณาเลยก็มาถามหนูก็ไม่ได้เพราะหนูเป็นคนลงไงหนูไม่ได้เป็นคนไม่ลงไงถ้าหนูเป็นคนไม่ลงก็ถามหนูได้แต่ว่าหนูเป็นคนลงก็ถามหนูไม่ได้เพราะว่าหนูอยากจะลงหนูอยากจะเข้าร่วมทุกกิจกรรมที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าเราเป็นกัปตันวงเราก็ต้องสานวงต่อยังไงล่ะทุกคนถ้ากัปตันวงไม่ร่วมกิจกรรมวงแล้วจะมีกัปตันวงไปทำไมคะผมคือถามเกตบ่อยมากเรื่องไปเซี่ยงไฮ้นานมากแล้วไม่เกี่ยวกับโปรเจกต์นี้เพราะว่าหนูอยากไปมาตลอดแล้วเกตก็เคยมารอบนึงใช่ปะแล้วก็ถามเกตมันเป็นยังไงมันเลิศไหมยังไงยังไงใดๆทั้งรุ่น3ก็ซนเอาเรื่องอยู่นะมีจริงรุ่น3ไม่ได้ซนรุ่น3กลัวรุ่นพี่จะตายกลัวแบบกลัวมากไม่กล้าเล่นด้วยไม่กล้าแบบเดินผ่านรุ่นพี่คือก้มหัวแบบหัวสุดอะจริงหนูเดินก้มอย่างนี้เลยเดินผ่านหน้าทีวีอะเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมี moment แบบนี้แล้วอะรู้ว่าทุกคนหนูจะให้ดูว่าหนูอะเราไม่รู้ว่าน้ำก๊อกที่เราอยู่อะมันสะอาดแค่ไหนใช่ปะหนูก็จะซื้อน้องคนเนี้ยแบบเป็นกองน้ำด้วยแล้วก็กองอีกชั้นกอง1ชั้นกอง2ชั้นซึ่งหนูเปลี่ยนทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ครึ่งหรือ2อาทิตย์ประมาณนี้เปลี่ยนตลอดเพราะว่าแต่ก่อนอะหนูมาอาบน้ำที่นี่ใช่ปะแล้วหน้าหนูแบบสิวขึ้นแบบเห่อะมากแล้วก็เลยซื้อแบบทุกอย่างที่เป็นกองแบบกอกล้างมือก็เป็นกองกองหมดเลยแล้วแบบดีขึ้นมากมีงานอะไรอีกมี MV ที่ไปเล่นมานะคะก็ดีใจมากๆขอบคุณมากๆนะคะที่เชิญน้องฮูปไปตื่นเต้นมากตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้เลย ตอนแรกอะก็แบบไม่ได้รู้อะไรเยอะใช่ไหมคะ แล้วแบบพอรู้ว่าเป็นพี่เจมส์แล้วแบบว่าดีใจมากๆ เพราะว่าหนูเคยไปงาน L'Oreal กับพี่เจมส์มาก่อน แล้วก็เลยเคยคุยกันตอนนั้น แล้วก็แบบหนูจำได้ว่าตอนนั้นนะแบบคุยกับพี่เจมส์กับน้ำปิง แล้วก็แบบหนูก็เหมือนรู้ว่าแบบว่าเออพี่เจมส์ชอบแบบสาย art สายศิลปะอะไรเงี้ย หนูก็มีปรึกษาเรื่อง art toy เหมือนกัน เพราะว่าหนูจะทำโปรเจกต์จบเหมือนกันตอนนั้น แล้วก็แบบไม่น่าเชื่อว่าแบบจะได้มาเล่น MV ด้วยกัน แล้วก็หนูเคยคุยกับเขาแค่ครั้งเดียวคืองาน L'Oreal ใช่ป่ะทุกคน แต่ว่าวันที่เจอที่ MV อ่ะคือแบบไม่เก่งเลยแบบว่าพี่เจมส์แบบว่าต้อนรับอย่างอบอุ่นมากๆ แล้วก็แบบน่ารักมากๆ แบบเหมือนอยู่กับพี่ชายอ่ะเอออยู่กับพี่เจมส์แล้วเหมือนอยู่กับแบบพี่ชายมากๆแบบอบอุ่นมากๆ เหมือนมีพี่ชายคอยเลี้ยงดูน้องอยู่เสมอ เป็นบรรยากาศที่สนุกมากๆค่ะทุกคน แล้วก็แบบกองถ่ายใหญ่มาก กองถ่ายแบบยิ่งใหญ่มาก มีอาหารมีเยอะแยะไปหมดเลย สนุกมาก ชอบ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 แอบยากสำหรับหนูนะ เพราะว่าแบบมันต้องสื่อสารผ่านตาผ่านอะไรเงี้ยเยอะ แล้วเหมือนแบบตอนแรกอ่ะหนูก็แบบห้าวๆ คือหนูเป็นคนนิสัยห้าวๆอยู่แล้ว แล้วแบบทุกคน get ป้ะบุคลิกพี่เจมส์แบบนิ่งสุขุม แล้วหนูเป็นบุคลิกที่แบบว่าโคตรจะห้าวแบบโคตรจะ extrovert อะแล้วมาเจอกันแล้วเหมือนแบบพี่ผู้กำกับเขาก็บอกว่าแบบว่าเออแบบมันมีคนห้าวไปแล้วแบบน้องฮูปมาแบบนิ่งๆ แบบน่ารักน่ารักแบบว่าเรียบร้อยนะ ได้เลยค่ะ <laughs> ก็เลยแบบมาเป็น way แบบน่ารักน่ารักไม่ได้แบบว่า extrovert แล้วก็แบบพุ่งเข้าหาขนาดนั้น วันนั้นหนูไปออกสองกองนะคะ ก็คือไปออกกอง MV ของ DEXX ก่อนแล้วก็ไปออกกองรุ่น 6 ต่อนะคะ คือแข่งกับเวลามากแล้วถ่ายคนละแบบคนละโยชน์กันเลยแบบนอกเมืองกับในเมือง ก็คือวันนั้นแบบวิ่งวุ่นมาก
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมีtheater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.